สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทอดกุนเชียงกันค่ะ หลายๆคน อันนี้เน้นว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าครัวบ่อยๆ ไม่ได้เป็นแม่บ้าน แค่แบบอยากจะเริ่มหัดทำอาหาร บางคนก็อาจจะไม่รู้วิธีการนี้นะคะ ก็คือวิธีการทอดกุนเชียงให้กรอบ การทอดกุนเชียงเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำมันนะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเขาใช้น้ำในการทอด บางคนบอกว่าทอดกุนเชียงยังไงทอดทีไรไหม้ทุกทีเลย พอใส่น้ำมันต่อให้ใช้ไฟแรงหรือไฟอ่อนก็ตามก็ยังไหม้ มันผิดตรงที่ใส่น้ำมันเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาทอดกุนเชียงให้กรอบทอดยังไงนะคะ ก็วัตถุดิบก็มีแค่กุนเชียงแล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะด้วยไฟกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว กุนเชียงลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าน้ำดื่มธรรมดาเลย กะแค่พอแบบปริ่มๆตัวกุนเชียงอะนะคะ ประมาณนี้ เกือบท่วม นะคะ แล้วก็ คนเขาผัดเขาไปเรื่อยอะค่ะ ให้น้ำค่อยๆแห้งลงแห้งลงจนกุนเชียงเนี่ยเขาคายน้ำมันออกมาเองนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆตอนแรกที่เราใส่น้ำเข้าไปเยอะๆเนาะ มันจะค่อยๆแห้งลงแห้งลง แล้วมันจะเปลี่ยนจากน้ำค่อยๆกลายเป็นแบบมีความมันจากกุนเชียงออกมาด้วยนะคะ เนี่ยให้เราผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะแห้ง และกลายเป็นน้ำมัน เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆกรอบ เพื่อนๆก็ค่อยๆดูไปด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเป็นน้ำมันแล้วนะ ก็ผัดต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ จนกว่ามันจะกรอบ อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ เผื่อว่าใครทำเป็นแล้วก็ ถือว่าดูเพลินๆละกันนะ แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ให้ทำตาม บางคนบอกว่าเคยทำแล้วรู้วิธีทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยขอพูดนิดนึงคือเราอะอยากให้คนที่ทำไม่เป็นเขาได้รู้วิธีการเนาะ บางทีอะมันเป็นเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆเราก็อยากจะเอามาแชร์ หรือว่าบางทีเราทำอะไรไม่ถูก เพื่อนๆที่อยู่ในช่องของเราเนี่ยก็สามารถเตือนเราได้บอกเราได้นะ เราก็จะได้ปรับปรุงนะคะ ตอนนี้นะคะกุนเชียงของเราก็เริ่มมีความสุกกรอบขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราเป็นคนชอบกินแบบเกรียมๆ เราก็อยากจะให้มันเกรียมกว่านี้อีกนะคะ อันนี้แล้วแต่คนได้เลยนะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ชอบให้เขามีความดำๆเกรียมๆ <laughs> มันจะหอม แต่ว่ากินมากๆแบบนั้นก็ไม่ดีนะ โอเคค่ะเพื่อนๆของเราก็เริ่มจะเกรียมมากๆแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ดูน้ำมันที่มันแบบว่าออกมาจากกุนเชียงนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันเพื่อทอดเขาเลยนะ แค่ใส่น้ำแล้วก็ผัดไปเรื่อยนะคะ จนกว่าเขาจะสุกกรอบดี ก็เป็นอันใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นวิธีการทอดกุนเชียงที่เรามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องให้มันดำขนาดนี้ก็ได้ มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะเพื่อนๆ เวลาเรากินเราจะชอบกินให้มันแบบเกรียมๆประมาณนี้เลยอย่างที่บอกนะคะ ก็ลองดูลองเอาไปทำดูใครที่บอกว่าทอดกุนเชียงทีไรไหม้ทุกทีต้องเอาไปทอดกับน้ำค่ะ แล้วน่าจะได้ผลลัพธ์ที่เพื่อนๆถูกใจนะคะ ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1ทุ่มก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ